พี่น้อง วันนี้ไร่ธนภูมิเราจะมาปั่นใบอ้อยที่หลงเหลือที่เราเลาะกาบไว้นะครับเนี่ย เพื่อเดือนหน้า เราจะ ตัดแล้วครับเนี่ยอ้อย11 เดือนพี่น้องพร้อมแล้วนะครับเนี่ยความสูงประมาณ3 เมตรเลยครับเนี่ย ใช้ได้ประมาณ2 เมตรกว่าๆนี่ครับเนี่ย นี่คือใบที่เราเลาะกาบมาแล้วพี่น้องเนี่ย เลาะกาบมาแล้วก็เป็นเต็มอยู่ในร่องเงี้ยครับเนี่ย เพราะเดือนหน้าเราจะตัดหรือเดือนนี้เดือนหน้าจะตัด แล้วยอดมันจะลงมาเสริมมาทำให้ใบเยอะขึ้นแล้วมันจะปั่นยาก เราก็เลยมาปั่นแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ ปั่นอย่างนี้เลยครับพี่น้องนี่ครับเนี่ย เถ้าแก่มาเองพี่น้องเถ้าแก่น้อยขับเองเลยครับเนี่ย เถ้าแก่น้อยขับเองครับ เถ้าแก่ว่าไงครับเถ้าแก่ เยี่ยมไหม เนี่ยนี่ปั่นมานี่พี่น้องนี่ เราปั่นอย่างนี้นะครับ เนี่ยพี่น้อง ปั่นละเอียดไปนี้เลย ถ้าไม่ละเอียดเราก็ปั่นอีกรอบสองได้ครับพี่น้อง11 เดือนครับอ้อยนี่ครับปั่นกระจุยกระจายแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ก็อ้อย11 เดือนครับ ถ้ารอบแรกไม่ละเอียดเท่าไหร่แล้วก็ปั่นรอบสองไปเลย นี่ครับอ้อย11 เดือนครับพี่น้อง11 เดือนครับ ปั่นไปลักษณะนี้เลยกระจุยกระจายไปนี่นะครับ ถ้ารอบแรกไม่ละเอียดดีแล้ว ซ้ำมารอบสองเลยครับ นี่คือการทำของไร่ธนภูมิของเรานะครับระหว่างร่องนี่ครับเนี่ย ระหว่างร่องนี่ครับ2 เมตรครับเพื่อจะเอารถไถเข้าได้เลย ส่วน ระหว่างกอแบบนี้พี่น้องระหว่างกอ50 เซนโดยประมาณหรือบางต้นก็30ครับเนี่ยระหว่างกอ แต่ระหว่างแถวแบบเนี้ย2 เมตรครับ นี่แหละคือจะต้องการเอารถไถเข้าแบบนี้แหละครับเนี่ย ต้องการแบบนี้เลยรถไถเข้าเลยครับ ว่าไงครับเถ้าแก่ว่าไงครับ เยี่ยมไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเถ้าแก่มาคุมงานโดยตรงเลยครับเนี่ย